สวัสดีครับผมอยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้อยู่กับมวยปล้ำ WWE 2K ยี่สาอะวันนี้ผมบอกเลสเตอร์ผมเจอกับท่าของเคิร์ดแองเกิลที่พุเมาเนี้ยครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแปะลงเสร็จน่าจะประมาณอัดเสร็จลงเสร็จน่าจะประมาณสามทุ่มสี่สิบเพื่อผมจเราช้าไปดูกันเลยรผมจะเป็นยังไง เอาฮะบอกเลสเตอร์เจอแับท่าทางของเคิร์ดแองเกิลบอลเดเนอร์2014ฮะเจอเคิร์ดแองเกิลจบไปยังไงม,มาอาแบบสดๆด,ด้วยผมมาแล้วผมเปิดตัวมาก่อนทน่าทางของบอเลเดสเตอร์ฮะตึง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 ,ตง ซูเปอร์ซิตี้ตึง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 มาแล้วอ่ะโหยเนี่ยสองพันสิบสี่ ม s b ค o k ส e ตอร r เอาผมข้าไปเลยฮะมามาแล้วอะี่ฮะโจวแห่งเทคนิคก็ผมี่ฮะเคิร์แอนเกลมาแล้วอะยูซอกยูซอก ยูซ่กมาแล้วเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคูตแองเกิลจะเป็นยังไงในงี้นโตใหม่มาฮะคนนี้ก็ไปฮะข้ามไปเลยฮะเอาะบล็อกเลสเนอร์ครับผม เจอเคิร์ดเอ้ากรรมการบอกเริ่มปัม๊มลอยบล็อกวิ่งใส่โค้ดไลน์หูปั๊มเอากระเทือนมาเข้ายิ่งยมัผมยิ่งยับม,ม,ม,มันมันลีบครับบล็อกเลสเตอร์เอาเจอถีบแต่ไม่โดนต่อยฮะต่อยเคิร์ดเอ้าจัดการจับแบกโอ้โหโซเพล็กฮะ แล้วก็เล่นงานนะผมจัดการจะแม่นซูมพลีเอ้าเจอศอกหลังบล็อกเลสเนอร์ออกมาตีเข่าจะตีเข่าเจอศอกอเคาแดงเลกลียจับใส่โอ้โหโฟลว์เบสแรมมาอ้าวเจอกรวดนะผมเอ้าโอ้ยหนึ่งภาคปิดภาคถูกขออภัยด้วยฮะ จาวยังอารกับเถ้ามาเขือตีเข่าดักอุ้ยตีเข่าอ่ะอัด์ตก็ปี้กับเถ้ามาเขือเลยฮะต่อยเล่นงานนะครับวี่งอารกับเถ้ามาเขือตู้วิเข่าลอยฮะเจอทีมสวนน่ะดอบคิกก็ไม่โดนบล็อกเลนเนอร์หลบหลบได้ฮะจัดการบล็อกเลนเนอร์จับยกขึ้นแบกเอา้าอุ้ย เคาร์ดแองเกลิลแก้ทางได้ดีมากนะทุบหลังลากบ็อคเลนเนอร์มาครับผมขณะเคิร์ดแองเกลิลจับกดหนึ่งในแคตหนึ่งอะบ็อคเลนเนอร์ไม่ยอมง่ายๆแล้วผมเจอต่อยจับใส่แองเกิลสแลมโอ้โหกดหนึ่งสองโอ้โห ยังครับผมยังฮะเอาอะรอจังหวะสังหารนะเคดแดงก็ต่อยไปทีนึงต่อยต่อยเอาเจอต่อยคืนนะอาจจะท้องหนกแค่นะตีเขาผมบล็อกแบกแบกได้ยังไงโอูโอิถงเสื้อเสื้อคที่สามแล้วกดทันทีนับหนึ่งได้แค่นึงฮะ ยังทนนะ mm hmm. เคลนงเก้าโอโ้แต่ตูยตุยท้องผมถึงกับโจกฮะและ้วเอาเอ้าหัวเคลนด้เก้าฟาดกับพื้นไปจับกวดอีกแล้วติดเชือกเอาฮะจัดการซูเป็กซิตี้ไม่ยอมมาโอ้ยเป็นอาร์มแดกฮะเอ้าโอ้โหอะไรอะไรจะจับขาแล้วต่อยต่อย ใส่อาม,มาผมใส่อาม,มาไม่ยอมฮะม้วนกับตีเขา่าโอ้ยต่อยต่อยลำตัวจัดการโุ้ยสู้เพลกฮะทนายหอมบลอกคู่นี้ต่างคนต่างไม่ยอมฮะจัดการจับยกขึ้นโุ้ยกดหนึ่ง สองยางครับผมอ้โหเอาวะจัดการบิลลี่ถูกบิลลี่โอ้เฮดสูเพลิกอ้โอโหไวหรือเปล่าเคิร์ดแองเกลิลเอาวะเอาจับเสยผมแองเกิลตั้งหลักได้ผมบีดแขนไม่เงี้ยบอลเรืเอต่อย จับเวียงอ่ะโอ้ยแข็งแรงอะบอกเลยเธอบอกบีบคอฮะมีปัญหาไหมแอนเก้าอ่ะตู้ยตุยท้องถึงกับลอยอะแองเกลิลโจกอะเคลนเกิลโจกหนักจับยกขึ้นโอ้ยสู้เพล็กอะโอ้จับเวียงอัดกับขอบเวทีเมาผมเมา เมาบังเล่นเอวขึ้นมาแปดแล้ว,ลวเฮ้ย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 เฮ้บังเล่นเอว่ามันจะโดนนับมันจะโดนนับจากเขาขึฟาดลงไปอ่ะหุ้ยขึ้นคอมแล้วต่อยฮะสอกอุย้ยฟันสอกจะแตกไปเนี่ยลนล้นเนี่ยกรรมาการนับสามเค้ยเอ็นเ,เกิลจัดก,การเจอแมนซูเพล็กครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามโอ้หที่โปรสูเออ้เพกฮะเคยก็ะวักขึ้นมาบนเวทีดีกว่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแน,าน,าน่ตีเข่าวะบอกแลนะ้วเนอะเอาจะทำะไรจะทำะไรจะใส่เอฟไฟเหรอแอนเกิลออกมาขอใส่แอนเกิลล็อ,อกอ Lock, โอ้ยติดเชือกไปใส่ใกล้เชือกพอดีครับผม เอาไม้ฮะเคเรียกว่าเอาไม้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 สายเอ็นกระลอกเฮ้ยเชือกเชือกอยู่ข้างหน้าโอ้โหตีเชือกอีกแล้วไม่จำนะผมไม่จำฮะเรียนเนอะไม่จำนี่อัป,ปคัดระบอกเลยนเนอะตูวตุ้ยไตะหมุนอะไรฮะขึ้นค้อมอะแตกไอ้ร้อนๆนี่เอาให้แตกแตกไปแตกไปทุบทุบ บอกเลยเน์ยังไงผมไปเอาอะไรมาโอ้ยไปเอาบันไดามาผมเดี๋ยวบันไดามาแล้วฮะกรรมการนับสองฮะมันมันมันยากใช่ไหมจับเวียงฮะโอ้ยเตคือทะมุนเลยฮะลุกขึ้นมาผมบอกเลนเนยเอา้าเจอพุ่งเข้าไปฮะเป็นสเปียดหนึ่ง สองยังนผมหูยบอลเลยนโอ้ยทนจัดมาแปลาอะไรไม่ย่ังับผมไม่เอาเตะผมเคล็งก ok เก้าจับยกขึ้นโซ่ผเล็กกรรมการนับสองแล้ว ต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยปัดได้ฮะต่อยคืนเจอเตะสวนกลับฮะต่อยบล็อกต่อย,ต,อยต่อยลำตัวต่อยจับโยกขึ้นแบกสแลมโห่่เจับเคยเก้าขึ้นมาเวีย,ยงขึ้นไปวนเวทีกรรมการวักขึ้นมาเหอะ แล้วก็เล่นงานนะผมจังหวะนี้แบกแล้วอะ่ะเอาผมเอฟไฟเอฟไฟผมโอ้โหกดทันทีนับหนึ่งนับสองนับโอ้โหได้แค่สองอะบอกเลยนะบอกมันขนนักใช่ไหมเอาบันไดมาผม,อ,มอย่างหนาก็เนี่ยรอผมอ้าวเออ เอ้ยเอาอะไรอะไรเตะผมเตะเตะแล้วโคตรลายแองเกิลยังไงมาตรงขาแบบนี้ต้องใส่เลยผมแองเกิลล็อกใส่แองเกิลล็อกครับผมเอาแองเกิลล็อกเอายังไงยอมไม่บอลโอ้โหแพ้เลยผมโอ้โห เจอซับมิชันนะโอ้โหบอลเลนเนอร์โอ้โหเคยเอ็นเกิลขาล็อกด้วยฮะโอ้โหเอาจับนะโอ้โหเกินไปับผมเอาถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับถ้าผมพาดผิดพาดถูกก็ขออภัยด้วยฮนะอันนี้เป็นภาคสดนะผมโอ้โหเอนเก,กิลใช้เกลอกัะผม เต็มที่ฮะครับอกเล่นจนถึงกับยอมไปผมไมวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ